พ่อเอ๊ะอบรมด่วนสำหรับอ๊ะอายสกุณพรพร้อมชี้แนะนำบอกว่าให้ย่างลงตมอย่าย่างไปทางคอนกรีตพี่น้องค่ะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมื้อคืนเนาะก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่บอสนกพงศกรค่ะเพิ่นได้นำลูกนำเต้าเพิ่นนะคะ
ค่ะ อืม
ไปไหว้พ่อเอะค่ะ
แม
หลายๆคนก็เข้าไปนะคะ
น
ถืออ่าพวงมาลัยเข้าไปไหว้พ่อแล้วที่สำคัญที่เฮาสินำมาเสนอมื้อนี้ค่ะพี่น้องเป็นฉากเป็นตอนที่ปู่เอะอืมปู่เอะได้สอนหลานสาวค่ะ
ค่ะ อืม
ได้สอนน้องอาอายสกุณาพรเป็นคำเว้าที่สุดยอดอีหลีข่อยได้ฟังแล้วข่อยก็น้ำตาไหลอันนี้ข่อยบ่ได้มามโนหรือว่าบ่ได้มาดราม่าอีหยัง่
ค่ะ แมน ใช คือ
คือแบบ
พ่อเอเนาะเพิ่นก็สอนได้อย่างแบบว่าเออลูก
อืม
โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปฟังกัน แต่ว่าถ้าใครนะคะได้ฟังแล้วก็สามารถฟังอีกครั้งได้ถึงเรื่องราวในการสอนของอ่าพ่อเออ่าสอนอาอายสุวรรณพรอ่าแล้วก็ขอบคุณทางอ่าเพจเนาะเนี่ยพัชราแฟนเพจนะคะถ่ายก็คือเราเห็นมาหลายคลิปแหละ
ค่ะ พ่อเอะปู่เอะอืมเพิ่นเอิ้นเป็นปู่ ค่ะ ค่ะ
แต่เราคือชอบมุมนี้มากเพราะว่าเป็นมุมที่ใกล้จริงๆพี่น้องคะอ่ะสำหรับ
ค่ะ คนใกล้ชิด
ใช่อ่ะ
สิ่งดีๆเพิ่นก็หาไว้ให้บัดนี้อยู่ที่ตัวลูกว่าลูกสิย่างไปทางใดสิย่างลงน้ำสิย่างลงตมหรือสิย่างทางคอนกรีตสิย่างทางที่อ่าโรยด้วยกลีบกุหลาบอันนี้ลูกก็ต้องคิดเองเพราะว่าอนาคตของลูกถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดดีสิ่งดีๆมันก็สิตามมาถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีอ่าอนาคตเฮาก็สิดับก็สิก็สิมนอ่าเฮายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในอนาคตฉะนั้นอย่าอ่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่
อืม
อืม
อย่าเอาความคิดอ่าชั่ววูบมาเป็นใหญ่ต้องคิดไกลๆนับอิหยังต้องให้นับหนึ่งถึงสิบแต่ก่อนเฮาสิแล่นเฮาก็นับหนึ่งสองสามเฮาจั่งแล่นได้เพิ่นว่าหนึ่งเราแล่นเลยเดะแต่ว่าหนึ่งสองสามจั่งสตาร์ทได้ฉะนั้นสิเฮ็ดหยังต้องคิดดีเด้อลูกเด้อบ่แม่นว่าให้เฮ็ดเพื่อความสะใจเจ้าของเฮ็ดเพื่อให้มันถูกใจเจ้าของคือบางสิ่งบางอย่างอ่าเฮาต้องเขาเอิ้นหยังล่ะเฮาต้องเอาแบบว่าเอาคนส่วนรวมเอาภาพส่วนรวมบ่แม่นว่าเราสิเอาแต่ใจเจ้าของเอาแต่ความคิดความรู้สึกเจ้าของบ่เฮ็ดหยังก็ตามสร้างอยู่ให้เพิ่นว่าดีหนีให้เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดอยู่ให้เพิ่นว่าดีเฮ็ดจั่งใดคือเราสร้างความดีความงามสร้างความอ่ารับผิดชอบให้กับเจ้าของหมู่พวกเพิ่นก็สิว่าเออมันดีเนาะมันมาอยู่มันก็เฮ็ดดีดีเฮ็ดหยังก็เฮ็ดดีเบิดอันนี้คืออยู่ให้เขาว่าดีหนีเขาเสียดายโอ้ยอย่าอายบ่อยู่ไปอยู่หม้องอื่นแล้วคิดฮอดมันเนาะอยู่นี่มันเฮ็ดโลดดีกับหมู่กับพวกมันโลดเฮ็ดดีปฏิบัติดีให้อันนี้คือเขาคิดฮอดเออย่ำว่าตายเขาเสียดายก็
อืม
เอ่อยังไงก่อน ด้วยเขาว่าดีนี้เขาเสียดายตายเขาคิดฮอดนี่แต่คนตายรู้เขาดีแต่คนดีดีกับหมู่กับพวกดีกับบ้านกับเมืองคนก็สิคิดฮอดแต่คนบ่ดีนี่ตายไปโอ้ย มันออกมันมันน่านตายเนาะมันน่าสิตายได้โดนแล้วคนก็สิบอกไปว่าจังซี่ฉะนั้นที่หลายอยู่นี่แล้วครับสมกับพ่อเพิ่นฮักเด้อลูกเด้อสมกับปู่กับย่าสมกับพี่กับน้องกับอากับลุง กับป้ากับลุงหรือทุกคนอยู่ในเนี่ยฮักและเอ็นดูอีหลาฉะนั้นอีหลาต้องคิดให้ดีๆเสียหยังสิคิดหยังต้องเอาความฮักความจริงใจที่ทุกคนมีกับลูกนี่เอามาเป็นที่ตั้งเด้อลูกเด้ออย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่อย่าเอาอารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินอนาคตเจ้าของอ่าพ่อครับก็ขอให้ลูกจงประสบความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่มีเจ้าของอ่าสิเฮ็ดสิทำไปใส่มาใส่ให้คนฮักคนเมตตาคนเอ็นดูอ่าให้พ่อให้แม่ให้ยายได้สุขสบายให้ย่าได้สุขสบายย้อนความสามารถเจ้าของยายเพิ่นต้องแบบว่ามาเสียใจเพราะอ่า หากว่าเฮาเฮ็ดสิ่งใดผิดพลาดฉะนั้นพ่อก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จชื่อเสียงโด่งดังและเป็นคนดีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องในนามอ่าหมอลำเสียงวิหคแป๊บซี่ตลอดไปนะลูกเด้อ
อา
โอ้ยน้ำตาสิไหลนำพี่น้อง
โอ้โฮ พี่น้องคะ
อืมเป็นคำสอน
พ่อเอ๊ะสอนได้แบบว่า
สุดยอดอีหลี
สอนเราได้ด้วยนะ
ใช่ไง
ใช่ ถ้าอย่าเอาอารมณ์มาเป็นใหญ่
อืม
อย่าเอาอารมณ์มาแบบว่าเป็นแบบ
อย่าอารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินอนาคตเจ้าของ
เออ ให้นับหนึ่งถึงสิบ ก่อน อย่านับ อย่านับ
เออ
หนึ่ง แล้วไปเลยโอ้โฮ
เออเป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลีบ่แปลกที่เพิ่นเป็นพ่อเนาะ เป็นพ่อคนเป็นพันน่ะ
แม่นค่ะ
พี่น้องสำหรับพ่อเอเป็นคำบอกคำสอนที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราเห็นจั่งซี้เนาะ
อืม
เป็นความแบบดีใจแทนอีหล่าที่มีผู้ใหญ่เมตตาเนาะ
อืม แม่นค่ะ มีคนคอยบอก
มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยเมตตาคอยสั่งคอยสอน อ่า คนเรามันมีผิดซุคนนั่นล่ะ อืมบ่ต้องไปเสียใจบ่ต้องไป
ค่ะ
อ่าตำหนิโตเจ้าของว่า เออเฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดผิดแค่เข้ามาขอโทษหรือว่าปรับปรุงแก้ไขให้เจ้าของได้ดีขึ้น นั่นคือคนที่อนาคตจะรุ่งเรืองไปหน้าอ่าความผิดพลาดมันมีซุคนบ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจเจ้าของเนาะสาวคำพลอย
อืม อืม แม่นค่ะ เนี่ยบางคนบอกว่า
อืม
นี่ล่ะให้คนอื่นสอนไปเลยเขาจั่งบ่กล้าเถียง
อืม
ถ้าอยู่นำ ถ้าอยู่นั่นบ่กล้าสอน ถ้าปู่ย่าก็ให้แบบว่าให้พ่อเอ๊ะสอนหรือให้คนอื่นสอนจั่งซี้อืม
ค่ะ
พี่น้องคะเนี่ย ฟังคำสอนของปู่
อืม
เราจะโด่งดังไปแบบทั่วฟ้าเมืองไทย
แม่นอีหลีค่ะขนาดพ่อจ๋าก็ยังเชื่อคำสอนของปู่นั่นล่ะถึงมีวัน่นี้
อืม แม น
เนาะเฮ็ดเห็นเฮ็ดให้เห็นอยู่แล้วว่า ว่าปู่น่ะเพิ่นสามารถดูแลหรือว่าสั่งสอนคนมาแล้วหลายๆขนาดพ่ออีหล่าพ่อจ๋าก็ยังพ่อก็ยังให้ปู่นั่นแหละเป็นคนบอกคนสอนคนชี้ทางให้จังมีมื้อนี้ประสบความสำเร็จทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนปู่ก็ขอให้น้องอาอายสกุณาพรนะคะเฮ็ดตามเฮ็ดนำอันใดเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดก็ปรับปรุงแก้ไข
อืม ใช
อื่ม
โอ้โห คอมเมนต์คนนี้บอกว่า เชื่อฟังคำสั่งของปู่เด้ออีหล่า แล้วนำไปปรับปรุงกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร
อืม ค่ะ
คำว่าโอกาสมันหายากแท้เด้อ ในเมื่อได้รับมันได้มาแล้วอะ ให้เฮารักษาไว้ดีๆ
ค่ะ
เพิ่นว่า อืมอีหลีพี่น้องคะโอกาสคือแบบโอ๊ย
ค่ะ อันนี้แม่นแม่นอีหลี
ค่ะ
น้อยคนสิได้รับโอกาสแบบนี้เดะ หลากหลายคนที่ต้องการแบบว่าโอ้ยอยากมีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งอยู่อยู่ในเสียงวิหกเนาะอยากเข้าไปเป็นลูกบอสนกพงศกรเนาะจั่งซี้แต่โอกาสนั้นไม่ได้มีโดยง่ายค่ะ
อืม อื ม ใช่พี่น้องขออ่านคอมเมนต์แฟนคลับท่านนี้หน่อย
อืม
ออกมาคอมเมนต์ยาวมากอะพี่น้อง เบิงซัมนี่คือแบบยาวมาก เดี๋ยวเรานะคะ ขอมาอ่านให้ฟังสักนิดนึง
ค่ะ
อ่า เพื่อนบอกว่า ขอให้ทุกอย่างผ่านไปนะคะ อายสกุณาพร แล้วเริ่มต้นใหม่ตั้งใจใหม่นะคะ ทุกอย่างคือประสบการณ์และบทเรียน อันไหนดี อันไหนไม่ดีควรแยกแยะ ไม่ไม่เป็นแต่ผู้ใหญ่แต่ละคนใกล้ชิด อืม แล้วก็บอกว่าคนที่รักและเอ็นดูหนูจะคอยสอนแต่สิ่งดีๆให้หนูสนับสนุนให้กำลังใจในยามที่หนูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แบบเออเล็กเล็กและผู้ใหญ่นี่แหละ
ค่ะ
ก็คือจะคอยสนับสนุนทุกอย่างนั่นแหละ แล้วบอกว่าก่อนโพสจะทำอะไรต้องนับหนึ่งถึงสิบก่อน
ค่ะ
ให้คิดได้เยอะ ใช้โซเชียลให้เป็น เพราะว่าทุกวันนี้คือมันเร็วยิ่งกว่าจรวดโซเชียลนะพี่น้องอืม
แม่นอีหลี
ลูกสามารถดังและพังได้แค่พริบตา เพราะคำพูดตัวเองลูก เพราะคำพูดของตัวเองลูก อ่า นี่แหละ พ่อแม่กับพ่อกับแม่หรือว่าบอดนกกับยากับปูน่ะ
ค่ะ
ปูทางมาให้แล้ว ต่อจากนี้ให้หนูสานฝันเอาเอง อืมให้โอกาสมาแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
อืม พี่น้องเนี่ย
ถือ ถือว่าเป็นเป็นเด็กน้อยที่มีโอกาสแล้วก็มีอิหยังที่เหนือคนอื่นแล้วแหละสำหรับอาอายสกุณาพรน่ะ
แม น
คือมีโอกาสเป็นของที่เลือกได้อ่ะ น้อยคนมากที่จะมีโอกาสเหมือนหนู
ค่ะ
อ่า
ก็ขอให้แบบว่า คิดเยอะๆก่อนที่จะ
ค่ะ
โพสต์อะไร พูดอะไร สื่ออะไรให้ให้แฟนคลับได้เห็นกัน เพราะว่าทุกวันนี้คนจ้องน้องเยอะมาก
ค่ะแต่เชื่อมั่นว่าอาอายสกุณาพรนะคะ
อืม
ในการผิดพลาดในครั้งนี้ก็สิเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นอีหยังที่ทำให้น้องได้รู้จักโซเชียลมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าหนูโพสต์ปุ๊บตามอารมณ์ตัวเอง แต่แฟนคลับเขาสามารถแคปหน้าจอไว้ทัน
อ่า
เขาก็จะรู้ว่า
อืม
อ๋อ อาอายโพสต์อันนี้
อืม
คนหลังๆบ่บ่ได้เห็นโพสต์แต่ได้มาเห็นว่ามีคนแคปลงไว้ทัน
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องคะ
ค่ะ
เป็นบุคคล อ่า ของประชาชน เป็นบุคคลสาธารณะคนดัง
บุคคล อืม
ก็ต้องมีคนคอยที่จะจับต้องจับ
อืม ค่ะ
อีหลาเป็นธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่เออน่ายินดีกับทางพ่อเอที่ได้สอนอีหลาอบรมอีหลาเนาะอย่างดีมากๆไม่ใช่แค่อบรมอ่านอีหลาผู้เดียวได้อบรมฮอด
ค่ะ
เอฟ ซี คือจังเฮาหรือว่าบุคลากรทุกคนที่นั่งอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืมพี่น้องนี่แหละถึงเรื่องเล่าที่น่ารักเพียงส่ำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้กลับไปก่อนค่ะ